อ๋อแม่ล้างชิ้นต่อชิ้นเลยนะครับคุณผู้ชม
ล้าง ใช่ใช่ค่ะ เอาเมือกมันออกก่อนนะคะนี่นะคะ
โอ้เมือกมันเยอะเหมือนกันนะเนี่ยแม่
เมือกมันเยอะมากค่ะ เพื่อกัดคาวดูนะคะ
เกินล้างไหม
กัดคาวกัดเมือกมันออกนะคะ นี่นะคะ
พริกแกงนี้เป็นพริกแกงเผ็ดนะครับ
ค่ะ
คือวิธีเลือกพริกแกงนะครับคุณผู้ชมมันต้องหาชิมหลายๆร้านเนาะ
ต้อง ใช่ใช่ค่ะแต่ร้านนี้ยายกินประจำนะคะ อร่อยมากร้านเนี้ย
ผ่านไปสักแป๊บแล้วครับคุณผู้ชม
นี่นะคะ
โหหอมกระชายหอมใบมะกรูด
ใช่ หอมมากเลยค่ะพริกแกงก็หอม แกงปลาดุกอะไรก็แกงปลาดุกนะคะ แต่ไม่รู้จักว่าผัดเผ็ดหรือว่ายังไงนะคะ มีแต่แกงอย่างเดียวนะคะ แถวบ้านยาย
แกงปลาดุกแต่ถ้าจะแกงแบบแกงเผ็ดมีน้ำก็เรียกแกงปลาดุกนะครับคุณผู้ชม
กระเผ็ดนะแกงปลาดุกนะคะ บ้านยายจะเป็นอย่างนี้นะคะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมเจอกันตอนสายๆนะครับแม่มีอะไรมาแนะนำอีกแล้วครับผม
วันนี้แม่จะแกงเผ็ดปลาดุกนะคะ นี่ค่ะปลาดุกของเรานะคะ
อ๋อนะครับ
นี่
แกงเผ็ดปลาดุกแล้วแม่
ค่ะ อันนี้แกงเผ็ดปลาดุกนะคะเนี่ยนี่พริกแกงเผ็ดของเรานะคะ ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะพริกแกงเผ็ดของเรานะคะ
ครับ
ค่ะ น้ำปลา1ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส1ช้อนชานะคะ แต่เต็มช้อนเลยนะคะ แล้วก็น้ำตาล1ช้อนชานะคะ เกลือนิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะมีกระชาย มีเม็ดพริกไทยอ่อนของเรานะคะ แล้วก็จะมีใบมะกรูด แล้วก็จะมีพริกชี้ฟ้า3เม็ดนะคะ สีแดงกับสีเขียวค่ะ ใบกะเพราของเรานะคะ นี่ใบกะเพรายายเด็ดไว้เยอะเลยนะคะ มาของเรามีเอง
อ๋อครับผม
อันนี้เดี๋ยวเราจะไปล้างปลาดุกกันก่อนนะคะ
อ๋อล้างปลาดุกกันก่อนนะครับคุณผู้ชม
จ้ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะไปล้างปลาดุกก่อนนะคะ มาค่ะ
นี่ครับปลาดุกเยอะแยะเลยครับคุณผู้ชม
นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาล้างปลาดุกกันก่อนนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราล้างเมือกมันออกก่อนหน่อยนะคะ นี่นะคะ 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 เดี๋ยวเราก็จะใส่เกลือลงไปนะคะ
อ๋อมันมีเมือกนะแม่เนาะ
ใช่ใช่เมือกมันเยอะค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่เกลือลงไปเลยนะคะ
นี่ครับ
นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะล้างเกลือ นี่ค่ะ
อ๋อ แม่เอามาขยำเกลืออย่างนี้เลยนะครับ
ค่ะ นี่นะคะ
นี่ครับคุณผู้ชม ขยำเกลือให้ทั่วกันเนาะ
ค่ะ 2รอบเลยนะคะ 2รอบ เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งยายจะใส่น้ำส้มสายชูด้วยนะคะ เพื่อ กัดคาวมันนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ยาย เอาเมือกมันออกก่อนนะคะ นี่นะคะ
โอ้เมือกมันเยอะเหมือนกันนะเนี่ยแม่
เมือกมันเยอะมากค่ะ
อ๋อครับ
นี่นะคะ
เมือกเยอะมากครับคุณผู้ชม
นี่นะคะ นี่นะคะ
นี่ครับ อ๋อแม่ล้างชิ้นต่อชิ้นเลยนะครับคุณผู้ชม
ล้าง ใช่ใช่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็ขยำเกลือใหม่ เพราะไม่งั้นคาวมันจะเยอะนะคะเมือกมันเยอะค่ะ
อืม โหตอนนี้เมือกก็ออกไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ยแม่
เนี่ย เยอะมาก
ต้องล้างให้สะอาดเลยเหรอแม่
ค่ะไม่งั้นมันจะเป็นเมือก
เป็นเมือกเป็นคาวเนี่ยนะ
ใช่ใช่ใช่ ทุกทีแม่ทำให้หนูกินแม่ก็จะล้างแล้วล้างอีกอย่างนี้แหละ
อ๋อ
ล้างจน นี่เราก็จะมาใส่เกลืออีกนะคะ รอบหนึ่ง
อ๋อล้างเกลือสองรอบนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเที่ยวนี้เอาน้ำส้มสายชูด้วยนะคะ เดี๋ยวยายก็จะใส่น้ำส้มสายชูลงไปหน่อย
น้ำส้มสายชูครับ เพื่อล้างนะครับ
เพื่อกัดคาวนะคะกัดคาวกัดเมือกมันออกนะคะนี่นะคะ นี่ค่ะ
อ๋อนี่ครับคุณผู้ชม
เนี่ยพอเราใส่น้ำส้มไปแล้วมันก็จะไม่มีเมือกไม่มีคาวแล้วนะคะ นี่นะคะ ล้างปลาดุกต้องล้างหลายๆน้ำค่ะนี่นะคะ ต้องล้างเยอะมากล้างหลายน้ำค่ะ
ล้างหลายรอบนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ใช้เกลือกับน้ำส้มสายชูนะครับ
ค่ะนี่นะคะ
แล้วก็ล้างชิ้นต่อชิ้นอย่างนี้กันเลยนะครับ
ค่ะ ทีนี้มันเราก็จะไม่มีเมือกแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
อ๋อ
ไหมคะ
มันก็จะไม่ลื่นๆเท่าไหร่แล้วเนาะ
ใช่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 นี่ค่ะ
โอ้โห
นี่ค่ะ
เยี่ยมมากเลยแม่
เนี่ย นี่นะคะ เราไม่ล้างอย่างนี้เมือกมันเยอะ
นี่ครับคุณผู้ชมโอ้โหสะอาดจริงครับแบบนี้ครับ แต่ปลาดุกสดๆเลยเนี่ยเนื้อแดงๆเลยแม่
ใช่ใช่ เราก็จะได้ปลาดุกของเราอย่างนี้เลยนะคะ
นี่ครับ
ยายก็จะติดแก๊สแล้วนะคะเริ่มแกงของเราค่ะ นี่นะคะ
เป็น แกงเผ็ดปลาดุกเหรอแม่
ค่ะ
แกงเผ็ดหรือว่าผัดเผ็ด
แกงเผ็ดก็ได้เราเรียกแกงเผ็ดปลาดุกก็ได้หรือจะผัด พริกปลาดุกก็ได้นะคะ แล้วแต่ท่านผู้ชมภาคไหนเรียก แต่ถ้ายายก็เรียกกับผัดพริกปลาดุกผัดแกงปลาดุกอะไรเงี้ย
อ๋อ
นะเป็นยายเรียกเองนะคะ
แต่ถ้าใส่พริกแกงเงี้ยบ้านผมเรียกผัดเผ็ดปลาดุกนะแม่
โอ้
อ่ะสรุปว่าเมนูนี้คือ
ผัดเผ็ดปลาดุกค่ะ
<laughs> เอาชื่อแบบสากลสากลหน่อยนะครับคุณผู้ชม
<laughs>
ต้องขออภัยจริงๆนะครับเพราะว่าบางทีบ้านแม่เขาเรียกแกงปลาดุกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ถ้าแถวบ้านนอกแถวบ้านสุพรรณก็จะเรียกแกงปลาดุกนี่นะคะเราก็จะใช้น้ำมันหมูที่เราทอดหมูเมื่อเช้านี้นะคะผัดได้เลยค่ะ
อ๋อนี่ครับคุณผู้ชมได้เอามาใช้งานแล้วครับผม
นี่นะคะ ค่ะนี่นะคะ
ผัดเผ็ดปลาดุกนะครับ
ค่ะ
นี่ครับผม
นะคะ เราก็จะใส่ พริกแกงของเราลงไปเลย
พริกแกงนี้นี่เป็นพริกแกงเผ็ดนะครับ
ค่ะ
คือวิธีเลือกพริกแกงนะครับคุณผู้ชมมันต้องหาชิมหลายๆร้านเนาะ
ต้อง ใช่ใช่ค่ะแต่ร้านนี้ยายกินประจำนะคะอร่อยมากร้านเนี้ย
ใช่ครับเราต้องหา ร้านที่ถูกปากเรานะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ต้องหาในพื้นที่เลยนะครับคุณผู้ชม
ถ้าเกิดพริกแกงอันนี้ถ้าเกิดใครไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องเติมพริกเลยนะคะแต่ถ้าคนชอบเผ็ดก็ โขลกพริกสด ใส่เพิ่มไปหน่อยหนึ่งนะคะ
อ๋อครับ
นี่นะคะ นี่นะคะเราก็จะพริกแกงเราเริ่มหอมแล้วนะคะ
พริกแกงเริ่มหอมแล้วครับผม
นี่ค่ะ ยายก็จะใส่เนื้อปลาดุกลงไปเลยนะคะนี่ค่ะ
นี่เนื้อปลาดุกลงไปแล้วครับ
นี่ค่ะ
วันนี้ได้กินปลาดุกนะครับคุณผู้ชมโอ้โห
นี่นะคะ
หลายวันแล้วเนี่ยไม่ได้กินเนื้อปลาดุกนะแม่
เดี๋ยวยายก็จะใส่น้ำนิดนึงนะคะแล้วอย่าเพิ่งคนนะคะ อย่าคนนะคะ
อ๋ออย่าเพิ่งคนนะครับคุณผู้ชม ใส่ทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ
จ้า เราก็เอาฝาหม้อปิดไว้ก่อนนะคะ นี่นะคะ
อ๋อ ปิดไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับ
ค่ะโอ้ยนี่นะ
อันนี้เอามาตากแดดแล้วแม่
ค่ะเนี่ยแม่เอาตากแดดไว้
อันนี้ขูดออกใช่ไหมแม่เนี่ย
ค่ะขูดออกหมดเลย
อันนี้ที่คุณผู้ชมแนะนำนะครับลองเอามาทำตามนะครับแต่ว่ามันค่อนข้างเก่าแล้วนะครับ
ค่ะ เขียงมันนานแล้วนะคะ <laughs> ได้ประมาณเนี้ย
<laughs> ครับได้ประมาณนี้ครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดู ผัดเผ็ดปลาดุกของเรานะครับ
นี่นะคะยายก็จะเปิดหม้อแล้วนะคะ
อ๋อนี่ครับคุณผู้ชม
นี่นะคะ ตอนที่ใส่น้ำครั้งแรกอย่าเพิ่งคนนะคะมันจะเหม็นคาวนะคะ เราปิดฝาไว้ก่อน นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ เครื่องปรุงของเรานะคะ
ใส่เครื่องปรุงได้เลยครับ
ใส่ นี่นะคะ เกลือของเรานะคะ
เกลือครับผม
น้ำปลาค่ะ ผงปรุงรสนิดหน่อยนะคะนี่นะคะ
นี่เป็นน้ำตาลมะพร้าว
น้ำตาลมะพร้าวนะคะ แล้วเราก็ใส่กระชายของเรา ลงไปเลยค่ะนี่นะคะ
อ๋อกระชายนะครับ กระชายนี่ผมว่าขาดไม่ได้เลยนะแม่
ใช่ใช่ค่ะ แกงปลาดุกขาดไม่ได้เลยนะคะกระชาย
ของอร่อย กระชายนี่มันให้กลิ่นหอมมากเลยนะครับ
ใช่ใช่
นี่แม่คนให้เข้ากันแล้วครับ
ค่ะ พอปลามันเริ่มสุกแล้วนะคะคนได้แล้วค่ะนี่นะคะ
โอ้แต่ปลาสุกเร็วนะแม่เนาะ
ใช่ใช่ ถ้าปลาเราเนื้อไม่หนามันก็จะสุกเร็วหน่อย นี่นะคะเราก็จะใส่พริกไทยอ่อนของเรา ลงไปเลยนะคะ
อ๋อ พริกไทยอ่อนครับแบบสดๆเลยครับคุณผู้ชม
ค่ะ แล้วแต่บางคนชอบนะคะบางคนเขาก็รูด เอาเลยนะคะรูดเอาเม็ดอย่างเดียวนะคะ ยายก็จะใส่
ใบมะกรูดครับผม
ใบมะกรูดของเรานะคะนี่ค่ะ
นี่ครับคุณผู้ชม กลิ่นหอมมาแล้วนะตอนนี้
ใช่
โอ้โหหอมใบมะกรูดมาเต็มที่เลยครับตอนนี้
<laughs> เดี๋ยวยายจะเพิ่มน้ำนิดหน่อยนะคะแล้วเรายายจะปิดฝาไว้ก่อนเลย
โอเคครับ
เดี๋ยวค่อย ใส่พริกอ่อนกับกะเพรานะคะ
ปิดฝาไว้นะครับ
ให้ปลาดุกมันสุกดีก่อนนะคะ
อ๋ออีกสักแป๊บหนึ่ง
นี่ค่ะ ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ ผ่านไปสักแป๊บแล้วครับคุณผู้ชม
นี่นะคะ
โอ้โห กลิ่นหอมมาเลยครับตอนนี้
หอมมาก
หอมอบอวน หอมกระชายหอมใบมะกรูด
ใช่ เราต้องเคี่ยวมันสักหน่อยเดี๋ยวกลัวเนื้อปลามันจะไม่ค่อยสุกนะคะ เดี๋ยวยายจะชิมสักหน่อยนะคะ
แม่ชิมแล้วครับคุณผู้ชม มาชิมเลยแม่
พอดีเลยค่ะ
พอดีแล้วครับผม
เดี๋ยวเรารอให้มันนี่อีกสักนิดนึงนะคะ ยายกลัวปลาไม่ค่อยสุกนะคะเพราะปลามันชิ้นใหญ่นะคะเดี๋ยวเราเคี่ยวไปสักแป๊บหนึ่งนะคะ
โอเคครับผม ครับคุณผู้ชม
นี่นะคะยายเอาพริกอ่อนใส่แล้วนะคะ
พริกอ่อนลงไปแล้วครับผม ผัดไฟแรงเลยครับคุณผู้ชมตอนนี้ครับ ปลาน่าจะสุกดีแล้วครับตอนนี้
สุกแล้วค่ะ
กลิ่นหอมมากเลยแม่ตอนนี้
หอมไหม
โอ้
<laughs>
มันหอมกระชายอ่ะผมว่านะเมนูเนี้ย
ใช่
เหมาะที่กระชายนี่แหละครับ
ยายเพิ่มน้ำหน่อยดีกว่าปู่บอกชอบขอน้ำหน่อยๆขยำข้าว
<laughs> โอ้ชอบน้ำมากครับเอาไว้ขยำข้าวกินนะครับ
<laughs> ค่ะ แต่อย่ามากนะคะอันนั้นเดี๋ยวเป็นแกงเผ็ดไปเลย <laughs>
<laughs> นี่ครับผม
เดี๋ยวยายก็จะใส่ใบกะเพราแล้วนะคะ นี่
ใบกะเพราลงไปแล้วครับ
ใบกะเพราของเรานะคะ นี่นะคะ
ใบกะเพราเนี่ยปิดท้ายเนาะ
ค่ะปิดท้ายเลยค่ะ
ครับคุณผู้ชม โอ้โห หอมจริงตอนเนี้ย
นี่นะคะ
ใบกะเพราเนี่ยมันใส่เพื่อมีรสเลยนะครับ
ใช่ใช่ยายจะปิดแก๊สแล้วนะคะพอแล้วนะคะเดี๋ยวน้ำจะแห้งอีกนี่นะคะ
อ๋อ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้ว
เส ร็จแล้วค่ะนี่นะคะของเรา
อ๋อ
มาเลยค่ะนี่นะคะว้าว
โอ้ยหอม ปลาดุกชิ้นใหญ่มากเลยครับคุณวันนี้
นี่นะคะ สมุนไพรเน้นๆเลยนะคะ <laughs> นี่ค่ะ
นี่ครับ หอมจริง มีพริกไทยอ่อนด้วยนะแม่เนาะ
ค่ะ ใครชอบกินเม็ดพริกไทยอ่อนก็ตักได้เลยนะคะเป็น ชิ้นๆนะคะ คุณยายไม่เอาเป็นเม็ด นี่นะคะ
เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ
เสร็จแล้วค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ ผัดเผ็ดปลาดุกในสูตรของแม่นะครับคุณผู้ชมพร้อมชิมแล้วครับผม
มาค่ะมาค่ะ
ปลาดุกนะครับปลาดุกเน้นๆเลยครับ นี่ครับ
นี่นะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะ
เนื้อปลาดุกนี่มันอร่อยนะแม่
ใช่ใช่นี่นะคะ ยอด หอมกระชาย แล้วก็มีกลิ่นกะเพรา หอมมากเลยค่ะพริกแกงก็หอม หอมนะคะ อร่อย
นี่ครับคุณผู้ชมดูสีสันหน้าตาของเขานะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับ มันมีกระชายนะครับ
มาเลยค่ะ มีกระชาย
แล้วก็ มีพริกอ่อนแล้วก็หอมใบมะกรูดมากเลยครับตอนนี้ที่ผมสัมผัสได้นะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
มาครับมาลองชิมกันเลยครับหิวแล้วครับ
มา
<laughs> มาครับชิมกันเลยครับคุณผู้ชม
มาค่ะมาค่ะเอาเลยลองชิมเลย รสเด็ดมากยายเอาน้ำ
โอ้โหชิ้นนี้สวยมากครับ นี่ครับ โอ้โหควันยังขึ้นอยู่เลยนะครับโอ้โห
<laughs> นี่นะคะ
ขอกระชายหน่อยไหม
เอาเลย ยายขอพริกไทยอ่อนหน่อยกระชายชิ้นหนึ่ง นี่นะคะ
แต่หอมจริง
หอมมาก
หอมตั้งแต่ผัดเลยอ่ะ
นี่นะคะ
เนื้อปลาดุก
มันจะออก เผ็ดๆรสชาติพอดีอะกลมกล่อมอ่ะ
รสชาติจะออกกลมกล่อมครับแล้วก็ ไปทางเข้มข้น
ใช่
ปลาดุกเนี่ยต้องกินแบบนี้แหละ
กินกับข้าวร้อนๆนะโหสุดยอดมากเลยนะคะ ถ้าทางบ้านท่านผู้ชมเรียกแกงอะไรแล้วก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ
<laughs>
แต่ถ้าบ้านยายอะแกงปลาดุกอะไรก็แกงปลาดุกนะคะแต่ไม่รู้จักว่าผัดเผ็ดหรือว่า ยังไงนะคะมีแต่แกงอย่างเดียวนะคะแถวบ้านยาย
แกงปลาดุกแต่ถ้าจะแกงแบบ แกงเผ็ดมีน้ำก็เรียกแกงปลาดุกนะครับคุณผู้ชม <laughs>
กระเพาะนะแกงปลาดุก <laughs> บ้านยายจะเป็นอย่างนี้นะคะ
แต่รสชาติดีมากเลยครับมันหอมกลิ่นกระชายนี่แหละ เดี๋ยวผมลองกินพริกไทยไปด้วย
หอมมากอะ
โอ้
เดี๋ยววันนี้ปู่ชอบใจแน่เลยมีน้ำด้วย
ปู่ชอบกินอันเนี้ย
ปู่ชอบบอกว่ามีน้ำหน่อยมีน้ำหน่อยนะคะอย่างวันนี้ก็เลยจัดน้ำหน่อยหนึ่ง <laughs> ให้ปู่คลุกข้าว นี่นะคะกระชาย อร่อย
เหมือนเราได้กินสมุนไพร
อร่อยมากเลยนะคะนี่
กลิ่นหอมมากครับ กลมกล่อมเข้มข้น รสมาเต็มจริง
อร่อยค่ะ
เดี๋ยวมื้อนี้เราไปกินกับคนในบ้านนะครับ อร่อยปู่ชอบแน่นอน
ทำง่ายๆทำง่ายๆเลยนะคะ <laughs>
ลองไปทำตามกันดูได้นะครับสูตรของแม่นะครับคุณผู้ชมง่ายๆเลยครับ
ยากตอนล้างปลาดุกแค่นั้นแหละค่ะ
เนาะ
จ้ะปลาดุกโอ้โหยากมาก
ล้างปลาดุกนี่โอ้โห แม่ต้องล้างดีมากเลยอะ
ล้างเลยไหนน้ำหน่อย
ปลาดุกเลี้ยงเนี่ยมัน เนาะ
ใช่เมือกมันเยอะ
เมือกเยอะ
ค่ะ มันจะไม่เหมือนปลาดุกนาบ้านเรานะคะ แล้วอันนี้เป็นตัวใหญ่ด้วยปลาดุกอ่ะ มันก็เลยล้างยาก
ยังไงก็ลองไปทำตามกันดูนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ
ขอบคุณค่ะวันนี้ผัดเผ็ดปลาดุกแสนอร่อยนะคะ
ครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะบ๊ายบาย
บ